เอาละฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor โอเค วันนี้ผมจะมาสรุปให้มัน live stream ว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้ตื่นตาตื่นใจสุดๆสรุปแบบไวๆเลยนะ
方もいらっしゃると我々も
มาถึงปุ๊บ
よろしくお願いします。
โชว์ screenshot ที่ผู้เล่นส่งให้ GM หน้านี้ นี่เซิร์ฟเราไม่ค่อยได้กันหรอกแต่มันได้แค่ญี่ปุ่น
でございます。
ต่อไป นี่ยังเป็น screenshot อยู่นะชึบชึบย้อนรอย April Fool Day แม่งย้อน นี่ screenshot ก็ล่อไปแล้วเกือบครึ่งคลิป <laughs> นี่ screenshot ล้วนๆ ตอบคำถาม6ข้อใน YouTube เนี่ย เราไม่ต้องตอบนะเขาตอบหมดเรียบร้อยแล้ว คนญี่ปุ่นก็ตอบให้หมดแล้ว6ข้อคูณ100ตอบที่ตอบถูกนะ นี่คำถามนี่ก็ไม่ต้องสนใจอะนั่นแหละ เขาตอบให้เราหมดแล้ว ไม่รู้ตอบถูกกี่ข้อนะ6ข้อ ต่อไป วันที่31จะมีวันเกิดฟรีเดียเข้ามา ก็จะได้เพชร250แล้วก็มีตู้3 step ส่วน skill ก็ผมเคยรีวิวไปแล้วปะ อยู่ในนี้แหละ ability ฮะมันมี ability กับ skill ธาตุมืด ability ก็ถ้าเราติดเลือดออก attack เราจะเพิ่ม 1,000 กับ damage ในการเลือดออกลดลง 10% แล้วก็ถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บ เราจะติด buff เลือดสาดทันที ก็ทำให้เราเลือดเราลดลงเรื่อยๆ ก็คือถ้าเราสวิตช์ปุ๊บเราก็จะติดเลือดออกก็จะได้ attack 1,000 ประมาณนั้น เหมาะกับธนูนะผมว่า เพราะมันทำให้เลือดเราเหลือ1ไง ลดเลือดสาดนี่ลดน่าจะลดเยอะนะ 10% ก็ไม่น่าเอาอยู่ ต่อไปเป็นมีดนะ มีดแอค มีดอวา Awakening นะ มีดลัสนั่นเอง ฟันมืด เป็นท่าพุ่งเสียบนะ หน้าตาแบบนี้ พุ่งเสียบ1ฮิต แล้วก็ในการโจมตีครั้งต่อไปจะเป็น double damage ก็คือมีด double damage นั่นเอง แล้วก็เพิ่ม buff Dark Shadow Demon เข้าไปด้วยธาตุมืดแรงขึ้นที่ 45% อันนี้ดีนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะสอง skill เมื่อกี้ที่มันบอก
を開催予定です。
เพราะว่ามีดโอเคนะ
受けため
อันนี้เฉยๆอะแต่ก็มีได้ก็ดี มันเพิ่ม attack 1,000อะนะเหมาะกันนะสำหรับนักธนูนะเมื่อกี้ อ่านต่อไป
大きな柱
event ต่อไป event วันมาวันที่3เดือน4 event เด็กกระโปรงได้เพชร1,000นะ ย้อมแมวสุดๆ อันนี้แม่ง ย้อมแมวมากๆ ก็จะมีเด็กกระโปรงวิ่งตามเราตอนฆ่าบอสด้วยนะ ดูเนี่ย แก๊งเด็กกระโปรงวิ่งตาม จะบอกว่าเป็นโลลีก็ได้ โลลีวิ่งตาม 4-5 ตัว
クラ
ดุกดิกดุกดิกน่าโดนกระทืบแล้วเกิน
戦うのか、こんな子供が。
แล้วก็ event ถัดมา
入手できるそうだ。
Get
うん。
Stamp นั่นนี้
スのメガネ姿
แล้วก็มาวันที่4เดือน
かもしれないですね。
ไม่ใช่มาวันที่5เดือน4
はいはい。というわけでね。
แล้วก็ event ในอนาคตก็มาวันที่5เดือน4ก็มาเพิ่มนะ แต่ไม่รู้น่าจะใน skill เดิมๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
というわけで、こちら関連のスキルレ
<laughs> skill เดิม อันนี้อะไรเนี่ย
紹介がある。
สำหรับคนที่ยังไม่มี UGO เกอยู่ใน Assist Character ปะ
こちら。
ก็สามารถเอาเหรียญนี้ไปแลกเปลี่ยน UGO มาอยู่ใน Assist Character ได้นะ แล้วก็ เพลวให้ได้เพชร1,100แล้วก็ไอใบนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีอ่ะแท็ก200นะ รีบเอาซะใบนี้สำหรับผู้เล่นมือใหม่นี่ต้องรีบเอาเลยนะ แล้วก็มาทีวันที่17
やば。
เป็น event jumping นะ ได้เพชร1,000
入手できたり。
เป็น event หอคอย
はい。
คือให้เรากดโดดโดดหลบสายฟ้าขึ้นเรื่อยๆโคตรมีแต่ย้อมแมวล้วนๆนะบอกเลย อันนี้24ก็โอ้ดูจำหน้าได้เลยมาปีไหนแล้วเนี่ย โอ้
いらっしゃるかもしれません。
แมวเต็มไปหมดใน event ใหม่ฮะอันนี้ event ใหม่ฮะอิงกอสมาวันที่3นะ drop rate ดันอิงกอสนั่นเอง ใครจะฟาร์มอิงกอสก็วันที่3เลย
画像
เพิ่ม drop rate เนี่ย
パーティーで力を合わせて
ที่อยู่ใน dungeon นะ น่าจะทุกตัวแหละไม่ใช่แค่3ตัวนี้หรอกทุกตัว
主な
วาวที่3เดือน4นั่นเอง
が
แล้วก็ Chaos
開催
อันนี้น่าจะตัวทุกตัวปะเปิดทุกตัวแน่ๆเลย
はい。
แล้วก็ BGM อันใหม่มาอะไรเนี่ย มาวันนี้ตอน4 ทุ่มเดี๋ยวรอฟังแล้วกัน <laughs> นี่มีของใหม่เพียงอันเดียวเลยดิ อันนี้ในงาน event
そうそうそう。
อะไรสักอย่างนึงของญี่ปุ่นเขาเราไม่เกี่ยวแล้ว แล้วก็จบฮะ ว้าวซ่ามากๆเลยฮะ event ใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว โอเคฮะ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเอาไว้เจอกัน see you again next time.
ダンジョンチャレンジ。